อาจจะมี
เก้าห้าสี่สอง
เก้าห้า
ลงไปนะ
โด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 
อันนี้มันยังไง
นะครับผมสำหรับเสือนะครับผม
จำได้อยู่
คนที่สั่งบัตรนะครับ
โอเค โอนแล้วนะครับ
มาจำบัตร
อาจจะมี
โอ้ยกบกบกบ
สอบเตือนยังบ่เบิดอีกหลายแฮะ
ใส่เสื้อสองตัวป่ะนี่ทำไม่ได้สองตัวป่ะยอมเลยนี่
พ่อนี่ซื้อตัวใดนี่ซื้อจากใดนี่
ฮะโดโด
โดอะเดี๋ยวโอ้โหเอ้ยบุ้ยเธอ ตัวใหญ่มากเก็บเก็บ
พอจิตาเป็น
ได้นอนแล้วบ่นี่ได้นอนแล้ว
เก็บเก็บ
คนอันนี้
บ่ครับ
เก็บเก็บ
พอจิตาเป็นคนเฮ็ดบาเฮ็ดเสือมามันยัง
ว้าไม่เอา
ครับ
ใส่ผ้าอยู่นี่กำลังตรงภายใน
อีหยังนะหีตูน้ำเน่า
ก็มาถือน้ำรถต้นมีมอนไซค์น้ำ
ดัดตีล่ะสามตัวเลยเด้
ผมเสียดายแห้งโอ้ยบ่ได้ฮอดเบิ่งคลิปบ่ได้ฮอดเบิ่งหยังเลย
แต่ก็บ่ฮู้ชื่อใด บ่ฮู้ชื่อนักร้องนะ แต่ว่ามากขนาดบอกโหลดมา
พาไปเฮ็ดงาน
โอ้ยก็ถือสามตัวเลยเลย
เอาให้แน่นะเพลงคนนี้นี่
มาเห็นตอนอหย่างตอนคลิปลุงพีที่ว่าเด้งเพิ่นเด้งขึ้นมานั่น
แต่ชื่อหยัง
มีมาวันเผาวัน
ที่ว่านักของช่องใหญ่นั่นสองสาวน้อยเพิ่นเด้งเป็นหน้าลุงพีนั่น
สาวนงยีนนี่หยังนะ
นั่นล่ะจังมาเบิ่งเอ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมีคนถือเลขเพิ่นว่า
เอากับมีเบิร์ดทุกเพลงที่ เพิ่นร้องน่ะก็มากอ่ะ
สายสาย
นี่มันเป็นรสชาติบ้านเฮา
อืม
กำมือใดนี่ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเข้าดาว
ทีมงานทีมงานทีมงานบ้านหัก
เพิ่นสิไปเข้าดาวชัยภูมิ
ผู้ใหญ่บ้านหัก
ทีมงานบ้านฮัก
ครับ รองผู้ใหญ่บ้านเลย
ผู้ซอย
ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยมาอีกผู้ซอยมาท่านไหนนอนอยู่เพิ่งจะตาตาปูตาโปเลยทีมงานเพิ่น
สามหมื่นครับ
เพื่อจะไปบ้าน
นี่ล่ะขึ้นที่สี่เข้าดาวอีก
ไปแฟนต่อ
บ่
อืม
ไปงานบริวารต่อ
ดีบ่ดีก็สิลงมาศรีสะเกษอีก
บ่โอ้ยบ่จังมือก็จะมาแล้วบ่ต้องเมื่อดอกบ่ได้อีกแล้วบ่ได้เขาไล่ออกจากงาน
อยู่บนจักรอาทิตย์เด้อ
สิบมื้อครับทำงานอีกเฮ็ดงานอีกสิบมื้อ
ปีใหม่ลำลำเรื่อยๆได้ค่ะปีใหม่ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาก็ให้
ไปโคราชก็ไล่ขึ้นมาพี่เลยเนาะ
ไล่ขึ้นมาอีกเลย
ลำลำ
ไล่ขึ้นมา
มีไลน์ขึ้นมาอีก
รวยๆ
วันที่วันที่อะไรก็สิบเอ็ด
ทุกคน
ทีมงานบ้านฮัก
อย่าลืมกดติดตามช่องป้า
สิบเอ็ดครับ
ทีมงาน
วัน
สิบเอ็ดที่โคราชก็จะไล่ขึ้นมา
บ้านฮัก
ครับ
นำพ่อเอกเลยครับ
ทีมงานบ้านคิวบอสโจ
มานำกันเลย
เบิ่งโฆษณาให้ป้าวันนำ
มาทีมงานรถตู้เลยครับ
อ๋อทีมงานรถตู้
มีหลายทีมงาน
มีอย่างทีมงานแห้งตามตามเมิดบ่เมิดบ่ไหวเลยแต่ละช่องไลน์
สำหรับ
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดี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 ครับ
เดินทางปลอดภัย
เจอกันวันที่สิบสองครับเจอกันวันที่สิบสองครับสวัสดีครับ
ค่ะ
จ้าจ้าแซ่บก็ดีอยู่บ่แซ่บก็ก็ว่าดีได้ว่าแซ่บคือเก่าได้ อุตส่าห์นึ่งเขาไว้ โอ้ยเพิ่นมาไปกินเพิ่นสิเดินทางอยู่
นี่บ่เสื้อดีบ่
เสื้อนี่บ่พ่อไป
แม่นบ่พอสิตา
เราเราจะมี signature อยู่
เมนเมนูเที่ยวหน้าเที่ยวหน้าเขาต้อง
อ๋อขาว signature แล้วเนาะ
อืม
พอสิตาเป็นคนจัดการโรงพยาบาลเรื่องเสือ
ต้องต้องต้องบอกว่า
ให้เรามาก่อน
ต้มไก่เขาต้องหาไว้ล่วงหน้าต้มสั่วไก่บ้านเฮาเนาะ
อาจจะมี อาจอาจจะมี
อาจ
อะไร
เอ
จะมี
อ่ะขาวและเส้นนี่ว่ากัน
อ เพื่อเพื่อให้ทุกคนได้เอาไปเก็บก็เป็นที่ระลึกผู้ใดเอาไปใส่กันตามนั้นแหละพี่น้อง
สวัสดีปีใหม่สุขสุขคนอยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัยลำลำรวยๆสุขคน
แต่ว่าอดีตก็ต้องเบิ่ง ก่อนเด้อพี่น้องว่าสิจังใดเนาะครับผม
อืมถ้าประปันมาเอาปะเอาปัด
เนี่ยดุกดิกรูปได้ไหมเนี่ย
อืม ดุกดิกดุกดิก
หมาดาราหมาเซเลบ
โอ้โห
อุ้ยดุกดิกครับ ดุกดิกหมาน้องอุ๋งอิง
อุ้ย
หนักมาก
จึ๊กจึ๊กนี่น่ารัก
ดุกดิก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 
อืมโอเค
ทายเนี่ยทายเป็นริ้วเลยนะดุกดิก